แถวนี้เขาเอาไปขายเขาไปขายอันละห้าสิบแต่เขาแพ็ค
สวัสดีครับมาพบกับ
เรียบร้อย
พ่อบ้านใจกล้า อี พี สิบ วันนี้เรามานำเสนอหน้ากาก
อนามัย
อนามัย
ป้องกันทั้งฝุ่นทั้งป้องกันทั้ง
ป้องกันพีเอ็มสองจุดห้า ป้องกันทั้งโควิด สิบเก้า
โอเค
เดี๋ยวมาดูช่างมือทองเขาเย็บนะครับใครต้องการออเดอร์ใครต้องการลายแบบไหนผ้าแบบไหน
ต้น รีบจบ เลือกหลากหลาย
เลือกมาเลยครับเรามีให้
เน้นผ้าคัตตอนนะ
เป็นผ้าคัตตอนมีทั้ง
ผลิตในไทยไม่เอาไปต่างประเทศ
มีทั้งผลิตในไทยผลิตในนอกเรามีทั้งไส้กรองให้ครับอันนี้คือไส้กรองนะครับ อันนี้คือผ้านะครับ
กอง กองฝุ่น พี เอ็ม ได้
ครับผม
ได้เยอะได้เยอะ
ไส้กรองแล้วก็ใส่ผ้ามันจะเป็นนี่ผ้าข้างนอก
กลับ พี่หาแล้วพี่ก็จะไปตัดต่ออีกรอบ
นี่ครับ ผ้าตัวนี้เราจะเป็นเราคือตัดเป็นทรงเป็นทรงไว้แล้วนะครับนะครับ นี่ครับ ถ้าเย็บเสร็จแล้ว มันอยู่ที่ไอ อี พี เก้านะครับผมลงไว้แล้วคลิปอะวิธีการเย็บวิธีการใส่ ใส่ไส้กรองใส่ที่ดัดจมูก
มีลวด
มีลวดมีครบทั้งหมดนะครับถ้าเราเย็บแล้วนะครับมันจะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ ราคากันเองนะครับใครสนใจ อย่าลืมโทรมานะครับ มันมีเบอร์โทรอยู่ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปดนะครับติดต่อผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาหาช่างมือทอง
ลายลายเทพ ลายใบกัญชา
ให้ ให้ตัดให้นะครับอยากได้ลายไหนเพราะว่าออเดอร์ตอนนี้เยอะเป็นแสนชิ้นนะครับ นี่ครับ ช่างมือทองเขาตัด จะเย็บเราจะมีทั้งแบบนี้ครับลายทหารลายสีชมพูลายทหาร นี่ครับไส้นอก
มันจะเป็นแฟชั่นอยู่แล้วตอนนี้
ไส้ในมันเป็นแฟชั่นนะครับ วันนี้มันหาซื้อยากเราก็ต้องเอาแบบผ้าครับนี่ครับอันนี้เป็นผ้าไหมนะครับผ้าไหม
ได้
อันนี้เป็นผ้ายีนครับผ้ายีน ป้องกันทั้งฝุ่นป้องกันทั้งโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าเราหาซื้อยาก เราก็ต้อง ให้ช่างเย็บให้ครับถ้าติดต่อผมเนี่ยเดี๋ยวผมผมจะมาหาช่างให้ผมจะไปส่งให้ครับ ถ้าสั่งมันต้องสั่งเป็นโหลนะครับจะได้ราคาส่ง ถ้าสั่งเป็นชิ้นมันจะชิ้นละสามสิบ สามสิบห้าบาทครับแล้วแต่ผ้าครับ นะครับที่ผมลงไปใน อี พี เก้า คือจะเป็นผ้าไหมอย่างนี้นะครับ วิธีการเย็บวิธีการร้อยไปดูที่ อี พี เก้า เลยครับอันนี้คือนำเสนอสินค้า ที่จะสั่งได้เพราะว่ามีช่างมือทองทำอยู่ครับ เย็บต่างหากตัดต่างหากเพราะออเดอร์มันเยอะมากเลยครับ นี่ครับออเดอร์ ออเดอร์เราจะเยอะมากเลยครับนี่ครับเราจะเป็นตะกร้าตะกร้า ถ้าสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาคุยกับแม่ค้าให้ มีทั้งส่งไปรษณีย์ส่งถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลส่งให้ถึงที่นะครับ ออเดอร์ต้องสั่ง ห้าสิบชิ้นขึ้นนะครับ มันถึงจะได้ราคาส่ง ถ้าสั่งสิบชิ้นหรือห้าชิ้นเนี่ยจะได้ในราคาราคากลางนะครับ ราคาธรรมดาจะไม่ได้ราคาส่งนะครับน่าจะเป็นราคาทั่วไปราคามาตรฐาน อย่าลืมติดตามพ่อบ้านใจกล้า อี พี สิบเอ็ด นะครับ เราจะนำเสนอ การเย็บ หน้ากากอนามัย ด้วยตัวคุณเองครับ สวัสดีครับ